อ่ะอีกหนึ่งเรื่องที่จะพามาติดตามยังอยู่ในเรื่องนี้แหละแต่ว่าเห็นว่ามีการลือกันนักนะว่าไทยจะถล่มกัมพูชาเรื่องนี้นะคะโฆษกทบแจ้งแล้วว่าไม่จริงไม่มีการสั่งอพยพอะไรนะคะ
ค่ะ
ไปติดตามรายละเอียดได้นะคะกับ TikTok ของกาวยอกนิวค่ะ
มาชี้แจงกันด่วนๆครับโฆษกกองทัพบกออกมาแจ้งชัดว่าไม่มีการสั่งอพยพชาวสุรินทร์หลังโซเชียลสะพัดข่าวลือไทยเตรียมโจมตีกัมพูชาค่ำคืนนี้ครับ จากกรณีที่มีการโพสต์อ้างว่าสมเด็จฮุนเซนแชร์ข้อความของโฆษกกลาโหมกัมพูชาว่าไทยสั่งอพยพคนสุรินทร์เตรียมถล่มกัมพูชาก่อนการประชุม จี บี ซี ล่าสุดพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกออกโรงยืนยันแล้วว่าไม่เป็นความจริงไม่มีคำสั่งอพยพใดๆทั้งสิ้นนะครับขอประชาชนอย่าหลงเชื่อข่าวปลอมที่อาจทำให้เกิดความแตกตื่นในพื้นที่ชายแดนครับต้องบอกว่ากองทัพยังคงเคารพข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดครับแต่ก็ไม่ประมาทเพราะว่าฝั่งกัมพูชามีแนวโน้มที่จะละเมิดข้อตกลงบ่อยครั้งและมีความเคลื่อนไหวทางทหารที่น่าจับตาพี่น้องประชาชนเองก็สามารถติดตามข่าวสารได้ทางช่องทางที่เป็นทางการของรัฐบาลเท่านั้นครับ